ตอนที่หนึ่ง นายก ผู้ไม่คาดฝัน เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตึกบัญชาการหนึ่ง ทำเนียบรัฐบาล ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทย ชื่อของเขาคือ อนุทิน ชาญวีรกูล ภาพนี้คือภาพที่นักวิเคราะห์การเมืองส่วนใหญ่ไม่ได้คาดการไว้ มันคือบทสรุปที่พลิกผันของเกมอำนาจที่ซับซ้อนและเฉือดเฉือน สำหรับคนไทยจำนวนมาก ชื่อของเขากันเลียนกับภาพจำที่ต่างๆกันไป บ้างนึกถึงภาพเสี่ยหนู บุตรชายแห่งอาณาจักรรับเหมาก่อสร้างยักษ์ใหญ่ ซิโน-ไทย ภาพของมหาเศรษฐีที่มีรอยยิ้มเป็นมิตร และมีสายสัมพันธ์กว้างขวาง บ้างก็นึกถึงภาพหมอหนู รัฐมนตรีสาธารณสุขในชุดสีกาคี ผู้นำทัพต่อสู้กับวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า บทบาทที่สร้างทั้งชื่อเสียงและเสียงวิจารณ์อย่างหนาหู เขาคือตัวแปรทางการเมือง คือนักต่อรอง คือผู้ที่มักจะยืนอยู่ข้างผู้ชนะเสมอ แต่การยืนอยู่ในตำแหน่งผู้ชนะเสียเองในวันนี้ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ท่ามกลางการเมืองที่แบ่งขั้วอย่างแหลมคม ท่ามกลางวิกฤตศรัทธา และในวันที่พรรคอันดับหนึ่งและอันดับสองต่างสะดุดลง ชายที่ชื่ออนุทินกลับสามารถรวบรวมเสียงสนับสนุน และก้าวขึ้นสู่บัลลังก์อำนาจสูงสุด มันคือโชคชะตา คือความสามารถ หรือเป็นเพียงผลลัพธ์ของสมการที่พอดีในเวลาที่เหมาะสม คำถามที่แท้จริงจึงไม่ใช่แค่ เขามาได้อย่างไรเท่านั้น แต่คือ เบื้องหลังรอยยิ้มนั้น เบื้องหลังภาพลักษณ์ของนักประสานสิบทิศนั้น อะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนชายคนนี้ อะไรคือปรัชญา ยุทธศาสตร์ และรหัสลับที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็น อนุทิน ชาญวีรกูล ในวันนี้ เพื่อจะเข้าใจอนาคตของประเทศที่เราฝากไว้ในมือเขา เราอาจต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจรากเหง้าของเขาก่อน ตอนที่สอง รหัสพันธุกรรม ซิโน-ไทย ตัวตนของคนเราเริ่มต้นจากอะไร บางคนบอกว่ามันเริ่มจากความคิด แต่สำหรับหลายๆคน มันเริ่มต้นจากชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้ อนุทิน ชาญวีรกูล คำว่า อนุทิน แปลว่า ผู้ยินดีตาม หรือผู้ที่เดินตามรอย และรอยเท้าที่เขาต้องเดินตามนั้น เป็นรอยเท้าที่ใหญ่เกินกว่าคนธรรมดาทั่วไป มันคือรอยเท้าของบิดา นายชวรัตน์ ชาญวีรกูล ผู้ไม่ได้เป็นเพียงพ่อ แต่เป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักร อาณาจักรรับเหมาก่อสร้างที่ชื่อว่า ซิโน-ไทย Engineering and Construction มรดกของอนุทินจึงไม่ใช่แค่ทรัพย์สินเงินทอง แต่มันคือ ดี เอ็น เอ ของอำนาจ ของสายสัมพันธ์ และของวิถีแห่งการสร้าง ทั้งตึกรามบ้านช่อง และเครือข่ายทางการเมือง จากการสืบค้นข้อมูลในสารานุกรมวิกิพีเดีย เราพบว่าชีวิตในวัยเยาว์ของอนุทิน เดินไปตามเส้นทางที่ถูกขีดไว้สำหรับทายาท เขาเข้าศึกษาที่โรงเรียนอัสสัมชัญ ก่อนจะถูกส่งไปไกลถึงสหรัฐอเมริกา เพื่อคว้าปริญญาด้านวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮอฟสตรา ภาพของเด็กหนุ่มที่ออกไปเผชิญโลกกว้าง คือความพยายามที่จะสร้างตัวตนของตัวเอง หรือเป็นเพียงการเตรียมความพร้อม เพื่อกลับมารับสืบทอดอาณาจักรที่บิดาสร้างไว้ ไม่ว่าคำตอบจะเป็นเช่นไร สุดท้ายเขาก็กลับมา กลับมาพร้อมกับความรู้จากโลกตะวันตก แต่ก็ต้องกลับเข้ามาอยู่ในร่มเงาที่ทรงพลังของตระกูล นี่คือปมขัดแย้งแรกในชีวิตของเขา การเป็นลูกชายของชวรัตน์คือทั้งพรสวรรค์และพันธนาการ มันคือต้นทุนที่มหาศาลที่ทำให้ทุกอย่างดูง่ายได้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นเงาขนาดใหญ่ ที่ทำให้การพิสูจน์ตัวเอง กลายเป็นภารกิจที่ยากเย็นแสนเข็ญ เขาเรียนรู้ที่จะใช้อำนาจและสายสัมพันธ์ที่ได้รับมาอย่างไร และเมื่อทายาทแห่งอาณาจักรซิโน-ไทย ตัดสินใจกระโจนเข้าสู่สนามแห่งอำนาจที่ใหญ่กว่า คือ การเมือง เส้นแบ่งระหว่างมรดกทางธุรกิจกับภารกิจทางการเมือง มันจะยังคงถูกขีดไว้ได้อย่างชัดเจนจริงหรือ ตอนที่สาม อำนาจที่แยกไม่ขาด มีคำกล่าวว่า การเมืองคือการจัดสรรผลประโยชน์ และธุรกิจคือการสร้างผลประโยชน์ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อผู้เล่นในสนามการเมือง คือคนคนเดียวกับเจ้าของอาณาจักรทางธุรกิจ นี่คือคำถามใจกลาง เมื่อเราพิจารณาชีวิตของอนุทิน ชาญวีรกูล ในทางทฤษฎี นักการเมืองต้องรับใช้ประชาชน ในทางปฏิบัติ นักธุรกิจต้องสร้างกำไรสูงที่สุด เมื่อคนคนหนึ่งสวมหมวกสองใบ เขาจะรับใช้ใครก่อน จากการตรวจสอบข้อมูลในฐานข้อมูลของหน่วยงานราชการ เราจะเห็นภาพเครือข่ายธุรกิจที่ซับซ้อน บริษัทซิโน-ไทย เอนจิเนียริ่ง แอนด์ คอนสตรักชั่น จำกัดมหาชน คือหัวใจของอาณาจักร เป็นหนึ่งในผู้รับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ที่สุดของประเทศ ที่ชนะการประมูลโครงการเมกะโปรเจกต์ของรัฐบาลมาแล้วนับไม่ถ้วน ทั้งสนามบิน ทางด่วน รถไฟฟ้า โครงสร้างพื้นฐานที่หล่อเลี้ยงประเทศ คำถามจึงไม่ใช่เรื่องของความถูกหรือผิดทางกฎหมาย แต่เป็นเรื่องของเส้นแบ่งทางจริยธรรม เมื่ออนุทินและพรรคของเขา มีอำนาจในการอนุมัติงบประมาณแผ่นดิน หรือกำหนดทิศทางนโยบายของประเทศ มันเป็นไปได้หรือที่จะไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเกิดขึ้นเลย แม้โดยไม่เจตนา อำนาจทางการเมือง และอำนาจทางธุรกิจของตระกูลชาญวีรกูล ไม่ใช่สิ่งที่แยกจากกัน แต่มันคือสองด้านของเหรียญเดียวกัน ที่เกื้อหนุนและซ้อนทับกันอยู่เสมอ พลังของเงินทุนช่วยเปิดประตูสู่เวทีการเมือง และพลังของการเมืองก็ช่วยปกป้องและขยายอาณาจักรทางธุรกิจ มันคือสมการที่สมบูรณ์แบบ วงจรที่หมุนไปอย่างไม่สิ้นสุด แต่การเดินบนเส้นทางสายนี้ที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์มหาศาล ย่อมหมายถึงการสร้างศัตรูและคู่แข่งจำนวนมากเช่นกัน สมรภูมิที่เขาต้องเผชิญ จึงไม่ใช่แค่ในสนามธุรกิจ แต่มันคือสมรภูมิทางการเมืองที่ดุเดือด และเต็มไปด้วยบาดแผล ตอนที่สี่ รอยแผลจากสมรภูมิบนเส้นทางแห่งอำนาจ ไม่มีใครที่ไร้บาดแผล ทุกชัยชนะแลกมาด้วยการต่อสู้ และทุกการต่อสู้ทิ้งร่องรอยไว้เสมอสำหรับอนุทิน ชาญวีรกุล รอยแผลเหล่านี้คือเครื่องพิสูจน์ถึงการยืนหยัดผ่านสมรภูมิที่ดุเดือดที่สุดครั้งแล้วครั้งเล่า สมรภูมิครั้งแรก คือการล่มสลายของอาณาจักรไทยรักไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อพรรคถูกยุบ เขาในฐานะกรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนานถึง ห้า ปีสำหรับนักการเมืองหลายๆคน นี่คือจุดจบ แต่สำหรับอนุทิน มันอาจเป็นเพียงการพักรบ ห้า ปีแห่งความเงียบงัน คือ ห้า ปีแห่งการเฝ้ามองเกมจากข้างสนาม คือการเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น และคือการลับคมดาบเพื่อรอวันกลับมา เขาเรียนรู้ว่าอำนาจที่แข็งกร้าวจนเกินไป ย่อมแตกหักได้ง่าย และเขาก็กลับมาเพื่อเผชิญกับสมรภูมิที่ใหญ่กว่าเดิม สงครามโรคระบาด ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เขาต้องนำทัพสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็น เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ฉายาหมอหนูถือกำเนิดขึ้นในช่วงเวลานี้ มันคือสัญลักษณ์ของความหวัง และในขณะเดียวกัน ก็เป็นเป้าแห่งการโจมตี ทุกการตัดสินใจถูกจับตามอง ทุกคำพูดถูกนำมาวิพากษ์วิจารณ์ โดยเฉพาะประโยคที่ว่าโควิด สิบเก้า ก็เหมือนโรคหวัดธรรมดา เขายืนอยู่ท่ามกลางมรสุมของความกลัว ความโกรธ และความสับสนของผู้คน แต่น่าแปลกที่ เขาสามารถประคองตัวเองผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆเหล่านั้นมาได้ ครั้งแล้วครั้งเล่า เขาเอาตัวรอดจากซากปรักผักหังของระบอบทักษิณได้อย่างไร เขาผ่านพ้นมรสุมโควิดที่พร้อมจะพัดทำลายทุกคนมาได้อย่างไร มันไม่ใช่แค่ความอดทน ไม่ใช่แค่โชคช่วย แต่มันคือศาสตร์บางอย่าง คือกลยุทธ์เฉพาะตัว ที่ทำให้เขาสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส และเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรได้เสมอ มันคือศาสตร์แห่งอำนาจในแบบฉบับของอนุทิน ชาญวีรกูล ตอนที่ห้า ศาสตร์แห่งภูมิใจไทย หากการเมืองคือศิลปะ ศิลปะของอนุทิน ชาญวีรกูล ก็คงไม่ใช่ภาพวาดอุดมการณ์ขวาจัดหรือซ้ายสุดโต่ง แต่มันคือศิลปะแห่งการต่อรอง ศิลปะแห่งการทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ กลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ นี่คือลายเซ็นในการเดินเกมของเขา ศาสตร์ข้อแรกคือการวางตำแหน่ง เขาเข้าใจดีว่าในสมการการเมืองไทย พรรคที่ใหญ่ที่สุดมักจะเป็นเป้าโจมตีที่ใหญ่ที่สุดเสมอ ดังนั้นเขาจึงไม่เคยพยายามสร้างพรรคภูมิใจไทยให้เป็นพรรคอันดับหนึ่ง แต่เขาสร้างมันให้เป็นพรรคตัวแปร เป็นพรรคขนาดกลางที่ทุกคนต้องมี ไม่ว่าใครจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล เสียงของภูมิใจไทยคือเสียงที่ขาดไม่ได้ ตำแหน่งนี้ทำให้เขามีอำนาจต่อรองสูงสุด สามารถเปลี่ยนเสียงสสในมือให้กลายเป็นกระทรวงเกรด เอ หรือนโยบายสำคัญที่พรรคต้องการได้เสมอ ศาสตร์ข้อที่สองคือความยืดหยุ่นสำหรับอนุทิน ดูเหมือนจะไม่มีมิตรแท้ และไม่มีศัตรูถาวร มีเพียงผลประโยชน์ที่ถาวร เราได้เห็นเขาจับมือกับรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจจากคณะรัฐประหาร และเราก็ได้เห็นเขาสลับขั้วมาจับมือกับพรรคเพื่อไทย คู่แข่งในอดีต เพื่อจัดตั้งรัฐบาล เขาไม่ยึดติดกับอุดมการณ์แต่ยึดติดกับความเป็นจริงตรงหน้า ว่าใครกันแน่ คือผู้กุมอำนาจตัวจริงในปัจจุบัน
และศาสตร์ข้อสุดท้ายคือนโยบายที่จับต้องได้ ในขณะที่พรรคอื่นๆ สู้กันด้วยวาทกรรมที่ซับซ้อน ภูมิใจไทยเลือกที่จะสู้ด้วยนโยบายที่ง่าย และตรงไปตรงมา นโยบายกัญชาเสรีคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด มันอาจเป็นที่ถกเถียง แต่มันคือสิ่งที่สร้างภาพจำและทำให้คนจดจำชื่อของพรรคและตัวเขาได้เสมอ นี่คือศาสตร์แห่งอำนาจที่หล่อหลอมชัยชนะของเขามาตลอดหลายปี แต่คำถามสำคัญคือ ศาสตร์ที่ออกแบบมาสำหรับผู้เล่นบทรอง หรือผู้ชี้ขาดเกม มันจะยังใช้ได้ผลอยู่หรือไม่ เมื่อวันนี้เขาต้องก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำเกมเสียเอง หมากกระดานต่อไปของเขา ในฐานะนายกรัฐมนตรีจะเป็นอย่างไร
ตอนที่ หก หมากเกมอนาคต อำนาจที่ได้มาอย่างไม่คาดฝัน มักมาพร้อมกับเงื่อนไขที่น่าหนักใจ เก้าอี้นายกรัฐมนตรีของอนุทิน ชาญวีรกูล ไม่ได้ตั้งอยู่บนฐานแห่งชัยชนะที่เบ็ดเสร็จ แต่ตั้งอยู่บนเส้นด้ายแห่งข้อตกลง เขามีเวลาแค่สี่เดือน สี่เดือนที่จะต้องทำประชามติ แก้ไขรัฐธรรมนูญและยุบสภา นี่ไม่ใช่การบริหารประเทศในสภาวะปกติ แต่มันคือการเดินหมากท่ามกลางพายุที่กำลังจะก่อตัว หมากตัวแรกที่เขาต้องเดินคือเกมที่ใหญ่ที่สุด รัฐธรรมนูญ ศาสตร์แห่งการต่อรองที่เขาเชี่ยวชาญจะถูกนำมาทดสอบในระดับสูงสุด เขาจะหาจุดสมดุลระหว่างเสียงของฝ่ายอนุรักษ์นิยม ฝ่ายก้าวหน้าและเสียงของประชาชนได้อย่างไร วาทะประจำตัวของเขาที่ว่า สั่งงานวันนี้ต้องเสร็จเมื่อวาน จะใช้ได้ผลกับเรื่องที่ละเอียดอ่อน และเต็มไปด้วยความขัดแย้ง เช่นนี้ได้หรือไม่ การตัดสินใจของเขาในเกมนี้จะไม่ใช่แค่การชี้ชะตารัฐบาล แต่จะชี้ชะตาอนาคตของระบอบประชาธิปไตยไทยไปอีกนาน หมากตัวต่อไปคือการบริหารเศรษฐกิจและความเชื่อมั่น ภายใต้รัฐบาลที่มีอายุขัยจำกัด สังคมและนักลงทุนจะรู้สึกอย่างไร ภาพลักษณ์นักธุรกิจของเขาจะช่วยสร้างความมั่นใจได้หรือไม่ หรือความไม่แน่นอนทางการเมืองจะบ่อนทำลายทุกสิ่ง นี่คือสิ่งที่สังคมต้องเตรียมรับมือ ความผันผวนและการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ทุกการตัดสินใจของรัฐบาลนี้จะถูกตีความว่าเป็นการทำเพื่อประเทศชาติ หรือทำเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งครั้งต่อไป
ในขณะที่ทุกคนจับจ้องไปที่หมากเกมการเมืองบนกระดานว่า เขาจะยุบสภาเมื่อไหร่ จะได้เปรียบหรือเสียเปรียบในสนามเลือกตั้ง อาจมีคำถามที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ เมื่อการต่อสู้แย่งชิงอำนาจครั้งนี้จบลง ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไร เมื่อเสียงโห่ร้องยินดีและเสียงสาปแช่งเงียบลง อะไรคือสิ่งที่จะคงอยู่ อำนาจที่เขาได้มาอย่างยากเย็น แท้จริงแล้วมันให้อะไรกับตัวตนของเขากันแน่ หรือมันเป็นเพียงบทบาทชั่วคราวที่กำลังจะเดินทางมาถึงฉากสุดท้าย
ตอนที่ เจ็ด ว่างเปล่าในบัลลังก์ ตลอดเรื่องราวที่ผ่านมา เราได้เห็นใบหน้ามากมายของชายที่ชื่อ อนุทิน ชาญวีรกูล ใบหน้าของเสี่ยหนู ทายาทแห่งอาณาจักรธุรกิจผู้มั่งคั่ง ใบหน้าของนักการเมือง ผู้ถูกตัดสิทธิ์และกลับคืนสู่อำนาจ ใบหน้าของหมอหนู ผู้บัญชาการในสงครามโรคระบาด และใบหน้าล่าสุดคือ นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ผู้นั่งบนบัลลังก์สูงสุดของประเทศ คำถามสุดท้ายคือ ในบรรดาใบหน้าต่างๆ เหล่านี้ ใบหน้าไหนคือตัวตนที่แท้จริงของเขา คำตอบในทางปรัชญาอาจทำให้เราประหลาดใจ คำตอบคือ ไม่มีเลยสักใบหน้าเดียว ตัวตนแต่ละอย่างที่ปรากฏขึ้น ไม่ได้มีอยู่ด้วยตัวของมันเอง ความเป็นเสี่ยหนูเกิดขึ้น เพราะมีเหตุปัจจัยคือการถือกำเนิดในตระกูลชาญวีรกูล ความเป็นหมอหนูเกิดขึ้น เพราะมีวิกฤตโควิด สิบเก้า และตำแหน่งรัฐมนตรี และความเป็นนายกรัฐมนตรีก็เกิดขึ้น เพราะมีเหตุปัจจัยคือ สุญญากาศทางการเมือง และสมการอำนาจที่ลงตัว ตัวตนเหล่านี้เป็นเพียงการประกอบสร้างของเหตุปัจจัยชั่วคราว เป็นเพียงหัวโขนที่ถูกสวมขึ้นตามบทบาทและสถานการณ์ เมื่อเหตุปัจจัยเปลี่ยนไป ตัวตนนั้นย่อมเปลี่ยนแปลงและดับสลายไปในที่สุด นี่คือสัจธรรมที่เรียกว่า อนัตตา อนัตตาคือความจริงที่ว่า ไม่มีสิ่งใดมีตัวตนที่แท้จริงและถาวร ทุกสิ่งว่างเปล่าจากแก่นแท้ที่เราพยายามยึดถือ อำนาจที่เขาไขว่คว้า บัลลังก์ที่เขาได้ครอบครอง ชื่อเสียงที่ผู้คนกล่าวขาน ทั้งหมดเป็นเพียงภาพลวงตาชั่วขณะ เหมือนคลื่นในมหาสมุทรที่ก่อตัวขึ้นสูงใหญ่ ก่อนจะสลายตัวกลับคืนสู่ผืนน้ำดังเดิม เมื่อเสียงปรบมือเงียบลง เมื่อแสงสปอตไลท์ดับไป และเมื่อประวัติศาสตร์ได้พลิกผ่านไปอีกหน้าหนึ่ง ชื่อของอนุทิน ชาญวีรกูล ก็จะเหลือเพียงตัวอักษรไม่กี่บรรทัด อำนาจ เกียรติยศ ความขัดแย้ง ทั้งหมดจะจางหายไปกับกาลเวลา เพราะท้ายที่สุดแล้ว บนบัลลังก์แห่งอำนาจ ไม่เคยมีใครอยู่จริง